ออกไปทางขวา
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณป่าชายเลนบางขุนเทียนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ ที่ใช้สำหรับปลูกป่าชายเลนนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเซาะชายฝั่งนะครับ ซึ่งตอนตรงนี้นะครับ ช่วงที่ผู้ว่าชัชชาติได้เป็นผู้ว่าใหม่ๆนะครับ แกก็มาบริเวณเนี้ยมาทำการปลูกป่านะครับ ซึ่งวิธีการเขาก็จะเห็นว่าเขามีการตอกท่อนะครับ มีท่อนำแล้วก็เอาต้นโกงกางเนี่ย ต้นกล้าโกงกางเนี่ยปลูกในท่อนะครับ ซึ่ง จากสายตาที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็มีบางส่วนที่อยู่รอดบางส่วนก็ตายไปนะฮะซึ่งตายไปก็เยอะนะฮะรอดก็เยอะนะครับ อันนี้นะครับ ก็ตรงนี้มา ต้องเดินทางมาจากถนนใหญ่เนี่ย4 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งบริเวณทางเข้าเนี่ยก็จะมีจักรยาน ให้เช่า จักรยานไฟฟ้าให้เช่า แล้วก็จักรยานแบบแมนนวลแบบปั่นนะฮะใช้เท้าปั่น ซึ่งตลอดเส้นทางก็จะมีป่าโกงกางเขียวขจีนะครับร่มรื่นนะครับ และตรงนี้ก็มีเวทีนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้คือภาพที่เขาโปรโมทนะครับของสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับ ก็มีป่าโกงกางนะครับ มีปลาตีนนะครับ เป็นจุดขาย นะครับ อันนี้ก็มีทางเดินทอดลงไป อันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็ มีปลาตีนนะครับ จุดชมปลาตีน ก็มีทาง มีสะพานทอดให้เดินเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง